วันนี้ฉันจะบอกเธอให้รู้
ขอบคุณทุกคนครับพวกเราลิปตาครับ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักอ่ะ ขอบคุณ SEED ครับ ขอบคุณ SEEDSPACE ครับ ขอบคุณทุกคนที่หาดใหญ่ครับ ขอบคุณคนฟังครับ ฟังอัลบั้มใหม่พวกเราด้วยนะครับ ผมลิปตาครับ มากครับ
อ้าวขอเสียงดังๆให้กับวงลิปตาหน่อยได้ไหมครับ มาเอาละมา มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับสองหนุ่มลิปตานะครับ
ครับ
อ้าวเริ่มกันเลยนะครับฝากอะไรนิดนึงดีกว่าฝากเลยไหม ผมว่าอย่าเพิ่งฝากเลยดีกว่า
ครับ
ทักทายก่อนดีกว่าครับ
โอเคครับ
อ่าทักทายแฟนๆชาวซีดนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทั่วประเทศกันหน่อยดีกว่าครับ
สวัสสวัสดีนะครับ ผมชื่อแทนครับจากวงลิปตาครับ
อ่าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
สวัสดีครับผมณเดชน์ครับอยู่วงลิปตาครับ
จะไปไหนมานี่ เหมือนไหมครับเหมือนณเดชน์ไหมครับ เหมือนโอ้โหเป็นยังไงล่ะฮะ
ผมก็พูดให้เขาเกลียดไปอย่างนั้นแหละครับ
ชาวหาดใหญ่จริงใจมากนะครับ
ครับครับ
อ้าวพูดถึงซิงเกิลแรกก่อนนิดนึงเดี๋ยวที่ปล่อยออกมานะครับมีชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เออครับ
เออ
เออ
เออนี่มันคืออะไรฮะ
เออ มันคือเวลาเรารู้สึกสนุก เวลารู้สึกมีความสุข เวลารู้สึกแบบสุดๆอะครับ เราจะเปล่งไอ้คำนี้ออกมาทุกครั้งตามสถานการณ์ต่างๆครับ
เออ ครับ
เวลาคุณไปดูบอล เวลายิงประตูเข้า
ครับผม
เออเออเห็นไหมมันก็อ่ามันก็เออได้อะไรเงี้ย
อ่า
มันเออได้หมดเลย
ครับก็เป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมานะครับเป็นยังไงบ้างครับกระแสการตอบรับจากเพลงแรก
ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็หายไปสามปีนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยโหลดช่วย
ครับ
support พวกเรานะครับแล้วก็ <laughs> ตบกันใหญ่เลย โอ้โห น่ารักเนาะ จริงๆผมไม่น่าเป็นนักร้องนะน่าจะไปเป็นสสเนี่ยมีคนสนับสนุนขนาดนี้ นะครับ ก็มันจะมีเพลงใหม่ครับทุกคนครับวันนี้ลิปตาเพิ่งมีเพลงใหม่ในวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ครับ
เพลงใหม่ เอ็ม วี ก็เพิ่งออกมาแล้วด้วยให้ผู้กำกับคนญี่ปุ่นมาช่วยทำนะครับแล้วก็เป็น
ครับผม
มีน้องยิปโซมาเล่น มีน้องแพรมาเล่น
อ้าว
เอ็ม วี ให้นะครับเอ็ม
ครับผม
วี ใหม่ล่าสุดลอง search ดูนะครับวันนี้เชื่อชนะเถอะนะครับอืม
เชื่อฉันนะเถอะนะ
ครับ
เพลงนี้มันมีที่ไปที่มาที่มาที่ไปยังไงฮะ ยาวใช่ไหมฮะ
มันเป็นอารมณ์ของผู้ชายที่ชอบแถอะครับ
ครับผม
เป็นเป็นคนชอบแถไหมฮะ
ก็มัน ก็เป็นบ้างในบางอารมณ์ครับ
แฟนชอบเช็ค Facebook อะไรอย่างนี้ไหมฮะจะเป็นประมาณเพลงอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าให้เขาเชื่อเราเถอะ
ใช่ครับผม ใช่ครับเราไม่มีอะไรจริงๆแล้วเออรูปอาจจะกับผู้หญิงคนอื่นจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเรามันเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้อยู่แล้ว
อืม ถูกต้องครับแล้วคาโตะเป็นคนเจ้าชู้ป่ะฮะ
เออ
แล้วแต่วันครับ
วันนี้แหละครับแล้ววันนี้แหละฮะ
วันนี้ไม่ครับวันนี้วันนี้รักเดียวใจเดียวครับ
รักใครครับ
ก็แหมจะตอบตอบได้จริงๆเหรอครับ <laughs> ครับก็เพลงใหม่นะครับเพลงนี้ร่วมทำกับพี่บอยด้วยผมมาเขียนด้วยแทนนักเขียนด้วยแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นเพลงสนุกสนุกลองหามาฟังดูนะครับใครที่แฟนชอบเข้าใจผิด
ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะคุยบีบีคุยกับกิ๊กหรือเปล่า
ครับ
คุย WhatsApp คุยกับกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เป็นเพลงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เรื่องใกล้ตัวของพวกเราครับ
ครับผม เชื่อฉันนะเถอะนะนะครับเอายังไงฝากด้วยละกันนะครับสุดท้ายแล้ว
ครับ
ให้ลิปตานะครับฝากอะไรถึงแฟนๆชาวซีดกันนิดนึงดีกว่าครับ
ครับก็ ในฐานะที่พวกเราติด Facebook นะครับก็ ให้เข้าไปช่วยกันดูนะครับว่าเราเล่นอะไรกันบ้าง ดับเบิลยู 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 ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลิปตา ครับ
ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับมีอะไรฝากอีกไหมครับ
ครับผมแล้วก็ <clears throat> ก็ยังไงก็ขอบคุณทาง SEED มากๆนะครับที่ให้ลิปตามาเล่นวันนี้แล้วก็เอ่อยังมีวงอีกสองสามวง
ครับผม ครับ
มันแน่นอนยังไงฝากดูต่อครับผม
อ้าวติดตามกัน ครับผมอ้าวยังไงขอเสียงเออดังๆให้กับลิปตาหน่อยคร
ว่าครัับ
บ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลิปตานะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นสามกลุ่มดาวนะครับมาที่อีกหนึ่งกลุ่มดีกว่านะครับอันนี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่กลุ่มดาวนะครับแต่กลุ่มนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าซีดแน่นอนนะครับเอาไหนถามก่อนเลยดีกว่าใครอยากจะเจอกับดีเจซีดคนอื่นๆบ้างครับ โอ้ยนะเยอะแยะเลยนะครับเอาอย่างนี้ขอเสียงดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับให้กับดีเจซีดคนอื่นหนึ่งสองสาม เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบโชว์พิเศษจากดีเจซีกันได้เลยครับ
C ninety-seven point five. C ninety-seven point five.
สวัสดีครับดีเจเคนครับ
สวัสดีครับ ชาวหาดใหญ่ ดีเจคิวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีเจต้นครับ
ดีเจช้ำครับ ดีเจเบิร์ดครับ
เอ้าสวัสดีชาวซีดครับ ผมดีเจเลิฟครับ เดี๋ยวเราขอสวัสดีทักทายชาวหาดใหญ่แล้วก็ชาวซีทั้งประเทศพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สนุกสนานกันมาสามวงเต็มๆเลยนะฮะพอหรือยังครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยพอหรือยัง เออนะครับวันนี้สนุกสนานกันอีกเต็มที่แน่นอนนะครับเมื่อกี้ดีเจอิดบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะขนโชว์พิเศษนะฮะจากดีเจซีดเนี่ยที่เราตั้งใจมาให้ชาวหาดใหญ่เลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวให้น้องๆของเราไปเก็บตัวกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามีโชว์พิเศษครับผมขอเสียงด้วยครับ มาวันนี้เก็บเนื้อเก็บตัวนะอาจจะเห็นว่าปกติเนี่ยต้องมีข้างๆผมเป็นดีเจหัวฟูๆอีกคนนึงนะฮะแต่ว่าวันนี้ เขาติดภารกิจ The Trainer มีใครดูบ้างมีใครดูน้องเบลบ้าง เออนะฮะอย่าลืมโหวตนะครับผู้แทนเพื่อน ที สี่ เออนะครับโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามีความพิเศษมาฝากพวกคุณแน่นอนนะครับเริ่มจากโชว์พิเศษแรกถ้าใครติดตามคลื่นซีดเนี่ยทุกคืนวันศุกร์จะมีแก๊งสามซ่าเบิร์ดต้นแชมป์ไปเจอกับพวกเขาเลยดีกว่าครับ
คนนั้นเป็นใครกันนะใส่ใส่อะอะน่ากินน่ากินเหมือนเนื้อโกเบไม่นอที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้น
อย่างนี้สิเทรนเกาหลีมองดูดีๆนึกว่าวอนบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
ชักช้าลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่ทันกินเหมือนเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวถูกชกลูกชิ้น
ต้องสู้ต้องสู้ต้องสาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบิน
โอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
แต่แบบอุ้ยดันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูหวงไข่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่ งไปเอาตาย
ห่วงสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงใน
พอแล้วใครใครและใครจะกล้ากับเขา
เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัด ดุครับดุแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเฮีย
ชักช้าลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่ทันกิน
เหมือนเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวถูกชกลูกชิ้น
ต้องสู้ต้องสู้ต้องสาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบิน
โอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
แต่แบบอุ้ยดันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูหวงไข่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตาย
ห่วงสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงใน
พอแล้วใครใครและใครจะกล้ากับเขา
เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัด ดุครับดุแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเฮีย ทริปนี้ฉันเจอของแข็งฉันเจอของแรงเลยต้องถอยอ่ะ
ยอมรับเลยถึงกับจ่อยมันถึงกับหงอยถึงกับเซ
ก็รู้ต้องทำยังไงงั้นจุดมุ่งหมายก็เลยหักเห
ไปโปรยเสน่ห์ไปโปรยเสน่ห์สถานีต่อไป เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัด ดุครับดุแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเฮียเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัด ดุครับดุแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเฮีย
ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โห
โอ้
ขอ
นี่โชว์แรกนะครับ
ครับ
จากพวกเรากวนซีสามซ่าชอบไหมครับ ชอบไหม
แค่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ายังเด็ก
เออ ยังเด็ก
ขอบอกว่ายังไม่พอ
ๆเด็กๆ
ๆเดี๋ยวเราชวนพวกเราขึ้นมามั่งดีกว่า
ฮะ
เอาใครมาดี
พร้อมไหมครับ
อุ้ย
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว
เราก็พร้อมครับ
เอาขึ้นมาสิชวนขึ้นมาสิ
ก็ขึ้นมาสิครับ
เดี๋ยวไปเจอเจอกับโชว์ต่อไปเลยครับ
เอา เชิญ ครับ
เรื่องที่แล้วแล้วเธอจงลืมมันไป ก็แค่ไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นเลยตามใจ รู้ทั้งรู้ว่าผมมันเป็นคนยังไง โอ้เธอไม่ได้มีใครจะยังคงรัก
ไม่ใช่ว่าเพ้อแล้วทำตัวละลา จะหึงอะไรนักหนาชอบวิ่งไปวีนมา ผู้ชายที่มันเจ้าชู้เรื่องมันธรรมดา โอ้เธอไม่ได้มีใครจะยังคงรักเธอ
ก็เจ้าชู้แค่นิดๆอย่าคิดเล็กคิดน้อย Everything is gonna be alright ก็อย่าคิดให้มันเยอะ อย่าเยอะได้ไหมครับ Everything is gonna be alright
ก็บอกว่าฉันรักเธอแล้วฉันจะไปรักใครจริงคิดให้ดีๆ แล้วก็หวังว่าเข้าใจก็ไม่ได้งูงี้ครุคริ crazy baby I just wanna say คงเป็นผู้ชายประเภทลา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  ไม่รู้ที่เธอใช้บีบีที่ทักคนนู้นคนนี้เพื่อแลกพินบีบีผู้ชายห้อมล้อมเธอเพราะว่าพินบีบีโอ้เธอนี่อะไรนี่อะไรของ
ไม่ได้ชอบเขาแล้วเธอคุยทำไม ก็ลบเบอร์ทิ้งไม่เห็นจะเป็นอะไร นุ่งสั้นโชว์โป๊เธอจะต้องโชว์ทำไม โอ้เธอไม่อยากให้ใครต้องมามองจ้องเธอ
สรุปว่าเธอนั้นก็เยอะ ผมนั้นก็แย่ แต่ everything is gonna be alright ก็ยังไงล่ะตัวเธอ อย่างงงทำเป็นเบลอ Everything is gonna be alright
เธอบอกว่าฉันรักเธอแต่เธอก็ทำเรื่องเดียวกันคิดให้ดีๆ แล้วก็หวังว่าเข้าใจก็ไม่ได้งูงี้ครุคริ crazy baby I just wanna say คงเป็นผู้ชายประเภทลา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 
อาร์ตตัวพ่อขอบอกให้เธอแน่ๆก็ฉันเป็นอาร์ตตัวแม่คงจะสู้เธอไม่ไหว วันทั้งวันก็มัวจะเอาแต่ใจ จะเอาอะไรตามใจไม่เคยถูกเลย อาร์ตตัวพ่อหล่อเลือกได้อย่างใจนึกพอออกศึกมีหญิงสวยปิ๊งไม่ขาดสายไอเราพักดีอย่างนี้ก็ยังจะไม่ไหวเจออาร์ตตัวแม่แล้วอาจตายกล้าเหรอ